เดี๋ยวก็หมุน
เออ
แล้วก็หมุน ทั้งบ้างหมุนบ้าง
นี่ มาแล้ว รถหลังมาด้วย วันนี้รถเยอะครับ หา
รถหลัง มาเยอะ
ที่หลบ
รถหลังมาเยอะเดินหน้าไป
น้องนนท์ให้น้องนนท์หลบเยอะ อันโอเหนื่อย <laughs> ตักไม่ได้หยุด <laughs> นี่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  จราจรติดขัดครับ3 คัน4 คันเลย ตั้งขบวนมาแล้ว
เปิดฟังในเสียงถอยมันติ้งติ้งติ้ง
เสียงไหนเสียงไอ้โดเรมอนนะ มันอันนี้กี่บาทเสี่ยบอย
ของไทยนะ
เออ
ไทย200
ซื้อที่ไหนโต
ซื้อ ที่มันขาย
นี
ถ้าข่องญี่ปุ่น2,500 2,400
ปะ แทงไปได้เลยนะ
เอ้าแพงกว่านั้นหรอไอเห็นเสียงถอยอันนี้เก่าเก่าพี่ไหม
เออ
2,000อ่ะ
บอก ไม่ผมจะซื้อมาใส่รถกระบะ
ใส่กระบะก็ซื้อไอ้200นะ
เนาะ
สั่งแล้วมัดดาวมีขายตัว
ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าก็ขายกัน300มั้งไม่รู้ที่สั่งได้200
โอ้เครดิตดี เนาะ
อ๋อต้องหาเราก็ต้องหาที่สั่งหรอวะ
ใช่ไหม พี่เล็กสกรูท <laughs> ทำไม FC ต้องเรียกพี่เล็กว่าเล็กสกรูท
นี่ไงเล็กตะกุด
ไหน ไปเทตรงไหนที่ใหม่บอก เสี่ยบอยพันเมีย ไปวะ พี่เล็ก อู้ ไปวะ เทตรงไหน ฮะ
มาไปดูที่เทไหม
อืม
อย่าให้โมโหนะ
อืม เออ
ไม่ได้เที่ยวอยู่วันนี้
เออเอา เอา นี่ เดี๋ยวผมขยับก่อน
สวัสดีครับสวัสดี
อยู่กับเสี่ยบอยพันเมียครับมันได้ร้อย
เฮ้ยขากล้องขาของพี่ไม่ใช่ขากล้องกะหรี่นะเว้ย
เมียนะ
เออพี่ไม่ได้ เขียนชื่อไว้ที่ไหน
เออ มันไม่มีชื่อเลย
โอ้ ถ้าอยู่นู่นก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนหนึ่ง
คำว่าเล็กสกูด
ไม่รู้ ตรงไหน
ว้าว ที่ไหน